ยินดีต้อนรับสู่ตอนที่ เจ็ด หลังจากเอาชนะซาบรีนาได้ การผจญภัยยังไม่หยุด ก่อนอื่น เราไป Route ยี่สิบเอ็ด เทนตาคูโผล่ขึ้นมาจากน้ำอีกแล้ว สายพิษ ถึงอย่างนั้น ผมก็ลองจับมันดู เพื่อจะมีประโยชน์ในอนาคต ผมตั้งชื่อว่า มิสเตอร์คูผมมาถึงซินนาบาไอแลนด์และเดินเข้าโปเกมอนแมนชั่นทันที ข้างในผมเจอคอฟฟิน อันตราย แต่น่าลอง ผมคิดว่าครั้งนี้น่าจะได้แล้ว เลยลองจับมันดู แต่จู่ๆคอฟฟินก็ใช้ Explosion โอกาสหายไปต่อหน้าต่อตา แถมยังเป็นสายพิษอีกแล้วด้วย อย่างน้อยก็ไม่เสียเที่ยว ผมเจอ Secret Key ก่อนเข้ายิม ผมแวะที่โปเกมอนแล็บเพื่อชุบชีวิตฟอสซิลของผม คาบูโตฟื้นคืนชีพขึ้นมา สมาชิกใหม่ของทีม ผมตั้งชื่อว่า Boots และยังไม่หมด ฟอสซิลอีกชิ้นเริ่มขยับ Aerodactyl ตื่นขึ้นมาอีกครั้ง พลังของมันรู้สึกได้ทันที นี่ไม่ใช่โปเกมอนธรรมดา Squadron เข้าทีม ถึงเวลาแล้ว ยิมที่ เจ็ด รออยู่ ได้เวลาพิสูจน์ทีมของผม ผมเดินผ่านเทรนเนอร์ทั้งหมด ไม่มีใครหยุดผมได้ วันนี้ไม่ใช่เรื่องของพวกเขา เป้าหมายมีแค่คนเดียว เบลน เบลนส่งกรอลิธลงสนาม ผมเลือก Bubbles Bubbles ไม่ลังเล ผมสั่งใช้ Surf คลื่นเดียวเข้าเต็มๆ Growlithe ลม โพนิท่าตามมา ผมไม่เปลี่ยนอะไร Surf ผลลัพธ์เหมือนเดิม ง่ายเหมือนเดิม Rapidash เข้าสู่สนาม คราวนี้ดูจริงจังกว่าที่ผ่านมา ผมยังคงไว้ใจ Bubbles Surf พุ่งเข้าใส่เต็มแรง Critical Hit น็อกทันที สุดท้ายคือ Arcanine โปเกมอนที่แข็งแกร่งที่สุดของเบลน Surf โจมตี แต่มันยังยืนอยู่ ผมคิดว่ามันน่าจะจบแล้ว แต่เบลนไม่ยอมง่ายๆ Hyper Potion หนึ่งครั้ง แล้วก็อีกครั้ง การต่อสู้ที่ควรจะจบ กลับยืดออกไปอีกนิด ผมไม่รีบ ผมยังคงใช้ Surf อีกครั้ง และอีกครั้ง คราวนี้ไม่มี Hyper Potion ทุกอย่างจบลงตรงนี้ เบลนพ่ายแพ้แล้ว การต่อสู้จบลง ผมได้แบตที่ เจ็ด มาแล้ว แต่งานยังไม่จบ บททดสอบต่อไปกำลังรออยู่โยวานี่ ผมจะพร้อมไหม ขอบคุณที่รับชมครับ สนุกไหม อย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม เพื่อไม่พลาดการผจญภัยครั้งต่อไป แล้วพบกันในตอนหน้า